เอ้า ยิงใครอ่ะ มันอยู่ตรงต้นไม้อ่ะ
เอาผมเห็นแล้ว เห็นแล้วพี่ มันจะตายมันจะตาย มันตายหนึ่ง มันจะตายพี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วยิงหลังให้หน่อย
ตายตายตาย
ตาย ตัว
โอ้พี่เอ้ยระเบิด
ระเบิดระเบิดอีกแล้ว ตายคู่แล้วใช่
ตายแล้ว
รอแป๊บนึง ตาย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 
ตายตายตาย
ตายคู่เลยไหมอ่ะ
ด้านขวามีรถ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว
ลง ตาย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 
มันตายมันตายหลบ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 
เจ็บ บนเขายิงยิงยิง
โดนหนึ่งนัดโดนหนึ่งนัด
โดนสองนัดโดนสองนัดโดนสองนัด
หมวกหลุดหมวกหลุดหมวกหลุดไม่ตาย หมวกหลุดครับผม มีแต่ช็อตกันเหรอ ตายไปดิแน่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า สองตัวสองตัว ตาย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 
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเห็นปะเฮ้ยสองตัวสองตัว
ข้างบนอีกตัวหนึ่ง ข้างบนสองตัวเลยเหรอ
ใช่ เค้กอยู่ต้นไม้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
ท้าป่ะ
ชาร์จมันชาร์จเหรอ มันจะตายมันจะตาย
ตายไหม
อ้าวไม่ตาย
ปาระเบิดได้
มันตายมันตายมันตาย
ตัวบนตัวบนตัวบนเจ็บหนัก
แป๊บนึงพี่ อ้าวเฮียปืนค้าง มาขอปั๊มยาแป๊บนึง ตัวข้างบนอยู่ตรงไหน อ๋อผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ตาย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 
ตาย
เจ็บพี่เจ็บ ช่วยพี่หน่อยมันก็เจ็บเหมือนกันมันก็เจ็บเหมือนกัน
มันจะตายมันจะตายมันตายหนึ่งตัว มันวิ่งแล้ว โดนอีกนัดหนึ่ง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นความยาว
เอ้ย โอ้ยข้างล่างมาว่ะ ข้างล่างข้างล่างจะมาทางซ้ายอ่ะพี่ยิงมาหน่อย ผมยิงมันจะตายแล้วเมื่อกี้
ฮะ ตรงไหน
ไม่ข้างล่างทางซ้ายมันยังไม่เห็นเรามันวิ่งไปหาไอ้พวกนั้นก่อน มันไปไหนละ ต้องขึ้นไปข้างบนว่ะพี่ต้องขึ้นไปข้างบน
ตาย
อ้า อ้า <laughs> Thank you man.